ต้องโปรแกรมไว้
กำลังเดือดเลยมา
เอาหนึ่งสองเริ่มเริ่ม
รอลุ้นอยู่นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะกรอบนอกนุ่มในตามที่คอมเมนต์หรือเปล่านะคอยดูกันตอนจบค่ะทำไปเรื่อยๆ อันนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ
ตู้กล้องใหญ่
เนี่ยให้อาหารชิ้นหน่อยอ่ะ ต่อไปมันก็จะโค้ง โอเค ไม่ต้องคนมาก
พี่น้อยไก่ระเบิดไปแน่เด้อ
น้อยระวัง
อร่อยมากนะคะ
คอยให้มันกรอบๆหน่อย จะไปคนบ่อยเพราะมันกว่ามันจะสุกช้า
เอามัน
โอ้โห
อร่อยไหมจ้าไข่หน่อย นุ่มไหมนุ่มไหมนุ่ม ยังไม่กรอบ ถ้าจะเอากรอบแต่
กับข้าวเหนียวนะคะ
มันเป็นแบบหมูแบบมันอะ